จิ้มพริก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินข้าวกับแกงเผ็ดหมูสามชั้นค่ะ มีน้ำพริกมะนาวนะคะ แล้วก็มีซุปผัก อันเนี้ยผักกาดขาวแบบเนี้ยใบหยักแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งสดนะคะ แล้วก็ผักชูรสค่ะ <coughs> เดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยค่ะ แบบก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ มิ้นตุ๋นประมาณชั่วโมงครึ่งอะ นี่นะ สีน่ากินไหมคะ น้ำอยู่ข้างล่าง จริงๆมีแกงอันนี้นะ ไม่ต้องมีน้ำพริกเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นแบบเผ็ดมาก เป็นพริกแกงแบบจุกๆเลยอะ นี่ราดข้าวแบบนี้เลย แล้วก็ขยำ น่ากินมากทุกคน หมูสามชั้นนี่มิ้นตุ๋นแบบ ตุ๋นจนแบบละลายอะ ละลายในปากอะ วันนี้ไม่กินกับน้ำพริกเดียว เอาน้ำพริกมาโชว์เฉย นี่เลย ข้าวขยำแกงหมูสามชั้นนะคะ นี่เลย ผักบุ้งเนี่ยเราไม่กินยอดนะคะ เพราะว่ามียูริกค่ะ ตรงยอดเนี่ยยูริกมันเยอะ กรอบมาก เผ็ดมาก ผักชูรส หวานมาก ซุปอันเนี้ย ผักอันเนี้ยอร่อยมาก หวานมากทุกคน อ่อนมาก จิ้มพริก ผักชูรส หมู โอเค หมูนุ่มมาก มิ้นเอาหมูนะคะ ไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันก่อน เสร็จแล้วก็มิ้นค่อยเอามาแกงค่ะ เออพี่แล้ว มิ้นกิน ไข่พะโล้พี่เอใช่ไหมมิ้นถามว่าเอ้ยทำไมหมูมันอยู่ทรงจังเลยทั้งที่แบบพอเรากัดไปปุ๊บมันเปื่อยอะไรเงี้ย มีคนบอกเขาเอาไปทอดก่อน พอมิ้นจะแกงอันนี้มิ้นก็เลย ลองเอาไปทอดก่อนเฮ้ยอร่อยเลยอะ จริงเอาหมูไปทอดก่อนแล้วก็เอามาแกง มิ้นไปภาคใต้มา5 วัน กลับมาน้ำหนักขึ้น4 โลโอ้โห ตกใจอะ โหดมาก มิ้นอยู่บ้านน่ะน้ำหนักไม่ค่อยขึ้นเพราะว่ามิ้นกินมื้อเดียวไง มิ้นกินมื้อเดียวแล้วก็ กินมื้อหนักไปเลยแล้วก็ไม่กินจุกจิก แต่นี่มิ้นไปภาคใต้มิ้นกินแบบทุกมื้อเลย <laughs> เช้าเที่ยงเย็นดึก แล้วกินขนมกินอะไรด้วย ถึงทุกคนเห็นมิ้นกินเยอะแบบนี้แต่มิ้นก็กินแค่มื้อเดียวไง น้ำหนักก็คงที่ นั่นไง ลืมจนได้ เซ็งเลย มิ้นจะกินกับกล้วยเถื่อนค่ะทุกคน แล้วมิ้นก็ลืมเอากล้วยมาดูสิ มันจะดำไหมเนี่ยพรุ่งนี้ เซ็งเป็ดเลย เสียงใคร เดี๋ยวเบิ้ลอีกชาม เดี๋ยวกินกับกล้วยเถื่อนค่ะ คลิปนี้ทำเป็นสองคลิปนะคะ แป๊บนึง กำลังหิวไม่เป็นไรค่ะ เอานี้ออกก่อน เดี๋ยวเอากล้วยมาวาง แป๊บนึง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมิ้นอีกคลิปนึงเดี๋ยวมิ้นมาทำกินกับกล้วยเถื่อนนะคะ ได้มาจากทางใต้ มีน้องคนนึงส่งมาให้นะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ